สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ The People Show วันนี้นะคะ วันที่ 1 พฤษภา
อืม
วันแรงงานสวัสดีผู้ใช้แรงงานทุกคนด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ครับมา
วันนี้ครับท่านผู้ชมฮะ ใครที่กลัวเป็นโควิด
อืม
หรือว่าถ้าสมมติว่าถ้าสมมติเรารับเชื้อจริงๆนะ
ทุกคนกลัวนะ
ค่ะ
เราจะทำยังไงให้โควิดมันไม่ทำร้ายเราอย่างรุนแรง
ครับ
อืม
อย่างเช่นลงปอดเป็นต้นนะฮะ
อืม อืม
วันนี้มีแนวทางคือเราจะใช้สมุนไพร หรือว่าเป็นอาหารที่เรากินประจำเนี่ยนะฮะ
อืม
ค่ะ
ที่เป็นแบบบ้านๆแบบไทยๆเลยนะฮะ
ช่วยได้ไหม
เอามาใช้ดูแล เพราะว่าโควิดคือโรคระบบทางเดินหายใจนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสมุนไพรไทยอย่างเช่น
อืม
ขิงข่าตะไคร้พวกเนี้ยมันช่วยบรรเทาได้
แต่มันต้องมีวิธีกินยังไงไหม
ต้องมีวิธี
โอเค
นะฮะ โอเค
อ่ะ
เดี๋ยววันนี้ใช่ไหมฮะคุยกัน
แต่ ใช่เดี๋ยวมาคุยกันนะแต่ก็ต้องป้องกันกันด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะ พูดถึงการป้องกันวัคซีน
อืม อืม
หมอพร้อมครับท่านผู้ชมฮะ1 พฤษภาคมวันนี้เปิดให้จองแล้ว
ค่ะ
ใช่
นะฮะ เอาเข้าไลน์แล้วกันไลน์เนี่ยง่ายหน่อยนะฮะว่าส่งต่อกันง่ายด้วย
เออ
แล้วคุณก็เข้าไปจองเลยนะครับ1 พฤษภาคมอันนี้2กลุ่มก่อนคือกลุ่มคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไป
อืม
ครับ
หรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวมี 7 กลุ่มโรคนะครับคุณเอก
ค่ะ
ใช่นะมันทั้งโรคทางเดินหายใจนะครับเรื้อรัง
อืม
อืม
โรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมองมะเร็งเบาหวานโรคอ้วน อันนี้
ใช่
คือจำนวนทั้งหมดในประมาณสัก16ล้านคนกลุ่มนี้
อืม
ลงวันนี้นะ
ลงวันนี้
อืม
ลงวันนี้วันแรกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แต่ไม่ต้องทยอยวันนี้ไปแออัดกันนะฮะ
โอ้ใช่ใช่
อ่ะ
ค่อยๆค่อยๆลงไปเพราะว่า
ครับ
เริ่มวันนี้แต่ว่าจะไปฉีดจริงๆเนี่ยนะฮะก็คือเดือนมิถุนายนเบื้องต้นเนี่ยคือ 7 มิถุนายนถึง
อืม ใช่
31 กรกฎาคม ส่วนนี่อย่างพี่โอพี่เอกเนี่ยนะฮะที่อายุ
ค่ะ
18 ถึง 59
18
อายุน้อยๆอยู่
ปี
อายุ
อืม
18
18
18 ปีเนี่ย
ใช่
18อ๋อ
อุ้ย
มีคนบอกว่าอีก 18 ปีที่เหลือ
นี่ ที่เหลือ
โอ้โห
18 ถึง 59 ปีเนี่ยนะฮะอันนี้ไม่ต้องรีบ
เออ ครับ
ค่ะ
รอเป็นล็อตต่อไปนะครับเริ่มลงทะเบียน 1 กรกฎาคมแล้วก็ได้ฉีดกันเบื้องต้นคือสิงหาคมเป็นต้นไป
ใช่นะเพราะว่าถ้าประชาชนทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะได้รับวัคซีนแน่นอนนะฮะสถานการณ์ต่างๆ
อืม ค่ะ
อืม
ก็น่าที่จะดีขึ้นตอนนี้หลายๆคนเนี่ยคือต้องส่งเลยอ่ะกำลังใจอย่าง
อืม
หนักหนา ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งตอนนี้ทำงานกันอย่างหนักเลยทีเดียวแล้วถ้าสถานการณ์ดีขึ้นใช่ไหมบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็จะไม่ต้องมาเหนื่อยขนาดนี้
โอ้ ใช่
อืม
อืม
เศรษฐกิจก็จะดี
แต่คุณเอก
ประเทศก็จะเปิดเราก็จะเดินทางอยากไปประเทศไหนก่อน
อยากไปหลายที่ แต่ว่าคุณเอกก่อนจะฉีดวัคซีนเนี่ยดิฉันกลัว
ผมจอง
อะไรฮะ
ว่าดิฉันจะแพ้
ก็นี่ไงไม่ใช่แค่คุณป่ะที่กลัวผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็แบบมีความกังวลเพราะว่าเราดูข่าวกันแต่ละวันเนี่ยเป็น
ใช่ไหม
อืม
ไงฮะบางคนก็จะมีข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบหรือว่าผลข้างเคียงใช่ไหม
มีคนแพ้ไง
ใช่ค่ะ
จากการฉีดวัคซีนโควิด คุณกลัวใช่ไหม
กลัวมาก
กลัวไหม
ผมเฉยๆ
เฉยๆเหรอ
เพราะมันเจอน้อยไง
แต่ว่า
อืม
ไม่ว่าคุณจะเฉยๆหรือรู้สึกว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้ามีประกันเรื่องของการฉีดวัคซีนต้านโควิด
เออเออเออ อ๋อ
-19 ไว้เนี่ย
มันมั่นใจ
มันมั่นใจไหมถ้าหากเกิดอาการโคม่าใช่ไหมครับผมทางทิพยประกันภัยครับแจกเลย1
ถูกต้อง
ล้านสิทธิ์ประกันการแพ้วัคซีนโควิด -19 นี่แหละครับผมก็คือ เป็นโครงการดีๆนะครับจากทางผู้บริหารของทิพยประกันภัยนะครับผมนะซึ่งผู้บริหารนะครับของทิพยประกันภัยนะครับ นะครับท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับผมก็ได้มีแนวคิดนะฮะว่าโอ้โหตอนนี้ประชาชนหลายๆคนเนี่ยก็มีความกังวลใช่ไหมที่จะได้รับผลกระทบที่เกิดขึ้นหากไปฉีดวัคซีนโควิด -19 ดังกล่าวนี้แหละนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนะฮะทางด้านของทิพยประกันภัยก็เลยมีโครงการนี้มาครับทิพ ห่วงใยนะครับสู้ภัยโควิดครับโดยดร.สมพรสืบถวิลกุลท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ทิพยประกันภัยอย่างที่ผมได้บอกไว้มอบประกันไปเลย
ค่ะ
นะแพ้วัคซีนฟรีจำนวน1
อืม
ล้านสิทธิ์เพื่อเป็นการเรียกว่าคลายความกังวล รวมไปถึงเป็นการเสริมความมั่นใจนะครับให้กับประชาชนโดยโครงการนี้นะครับก็จะให้ความคุ้มครองกับประชาชนหากเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือว่าผลข้างเคียงจนเกิดอาการโคม่าคุณไปฉีดใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ฉีดเสร็จปั๊บแล้วถ้ามีอาการในเบื้องต้นยังไม่ถึงโคม่าอันนี้ก็บางทีก็อาจจะสามารถดูแลอย่างที่ข่าวที่ผ่านๆมาเราเห็นว่าแป๊บๆไม่กี่วันก็สามารถที่จะกลับมาเป็นปกติหรือกลับ
อ่า
อืม
บ้านได้แต่ถ้าถึงโคม่านะถ้าถึงโคม่าจากการฉีดวัคซีนอันนี้เนี่ยนะครับก็จะ
ค่ะ
คุ้มครองคุณไปเลยนะฮะทุนประกัน 100,000 บาทระยะเวลาคุ้มครอง60 วันนับจากวันที่เริ่มฉีดวัคซีนโดยประชาชนสนใจใครที่สนใจนะครับก็ไปลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการทิปห่วงไทยสู้ภัยโควิดเพื่อรับความคุ้มครองประกันแพ้วัคซีนโควิด -19 กับทิพยประกันภัยได้
อืม
มีช่องทางนะฮะ ช่องทางแรกคือเว็บไซต์จ้าเข้าไปได้เลย www.tipinsure.com นะครับตลอดเดือนพฤษภาคมนี้เลย
ครับผมวันนี้เข้าไปได้เลย
เข้าไปได้เลยตั้งแต่
ใช่ไหม
อืม
วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเลยนะ
ค่ะ
ครับ
หรือจนกว่าจะครบ1ล้านสิทธิ์โดยจำกัดนะก็คือ1ท่านเนี่ยต่อ1สิทธิ์เท่านั้น
ให้ผมเข้าใจถูกไหมว่าอันนี้คือให้ฟรี1 ล้านสิทธิ์
1ฟรีเลย1ล้านสิทธิ์ครับผม
โอ
อื
คือห่
้
ม
วงใยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยกังวลไงเพราะฉะนั้นเข้าไปลงทะเบียนเข้าไป
อืม
ดูรายละเอียดกันได้เลยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ www.tipinsure.com
โอ้เดี๋ยวต้องไปบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วเพราะว่า
นี่ ใช่ไหม
ใช่
คุณพ่อคุณแม่ผมจะลงทะเบียนไปฉีดวัคซีน
ค่ะ
เริ่มมาเนี่ย1 พฤษภาคม
เริ่มวันนี้ใช่
อืม
นะ